แอฟ ทักษอรเผยลุคสวยหวานอ่อนโยน แต่ดราเมจรุนแรงใจละลาย แถมหน้าเด็กมาก นึกว่าสาววัยรุ่นที่ไหน หวานละมุนขนาดนี้ดีต่อใจสุดๆ นับวันก็ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆ เวลาทำอะไรไม่ได้จริงๆเลยล่ะค่ะ สำหรับนางเอกสาวสวย แอฟ ทักษอร คุณแม่คนสวยของน้องปีใหม่ ซึ่งตั้งแต่รับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการสามแซ่บ ก็มีลุคสวยๆมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับแทบทุกสัปดาห์ ไหนจะแฟชั่นการแต่งตัวที่สวยแปลกตาไปจากเดิม เปลี่ยนลุคอยู่เสมอ สวยมองเพลินอย่างมาก ล่าสุดสาวแอฟ ทักษอรก็ทำแฟนคลับใจละลายกันเป็นแถวๆเลยล่ะค่ะ เมื่อเจ้าตัวโพสต์ลุคใสๆของวันนี้ สไตล์สาวสวยสีชมพูเลิฟเวอร์ มองแวบแรกนึกว่าสาววัยรุ่นที่ไหน เพราะแม่แอฟหน้าเด็กมาก แถมสุดก็ตรงเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยระบุแคปชั่นว่า วันนี้โหมดอ่อนโยนค่ะ งานนี้แฟนคลับแห่ชมความสวยของแม่แอฟ สวยจริงอะไรจริง แต่งลุคนี้ยิ่งดูเด็กลงไปอีก หวานละมุนมากๆ มองแล้วเบาหวานแทบขึ้นเลย ลุคนี้แม่แอฟให้10เต็มไปเลยค่ะ สวยอ่อนโยนดาเมจรุนแรงใจละลายสุดๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ